สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะน้องฝนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่ๆขาวันนี้นะคะน้องฝนมีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับใครที่หาอยู่นะคะ เจ้า Honda Civic นะคะ หนึ่งจุดแปด E นะคะ ปี สองพันสิบหก คันนี้น้องฝนให้ราคาเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะที่กำลังหาอยู่นะคะ อยากได้รถเอาไปขับ อยากได้รถเอาไปใช้งานนะคะ พี่พี่ขาจองออกรถกับน้องฝนเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะขับฟรียาวๆไปเลยนะคะ เก้าสิบ วันนะคะ สภาพรถสวยเดิมแท้แน่นอนค่ะพี่พี่ขา ใครที่สนใจนะคะสำหรับเจ้า Civic นี้คันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะพี่ๆอย่าเพิ่งตกใจเนาะเดี๋ยวน้องฝนพามาดูสภาพตัวรถว่าคันนี้สวยขนาดไหนนะคะคันนี้น้องฝนให้ไปเลยผ่อนแค่ เจ็ดแปดพัน เท่านั้นสำหรับใครที่ประวัติดีน้องฝนก็ให้ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะพี่ๆคะสนใจอยากจะออกรถนะคะ ก็สามารถติดต่อน้องฝนได้สอบถามกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าพี่ๆอยู่ที่ไหนนะคะ อยู่จังหวัดอะไรนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็อยู่ที่ไหนก็ออกรถกับน้องฝนได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพให้มีแหล่งที่มาของรายได้ให้ชัดเจนนะคะ ก็สามารถออกรถกับน้องฝนได้นะคะพี่ๆคะอ่ะตัวรถสีดำใครถูกโฉลกกับสีดำห้ามพลาดเลยนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ เจ้า Honda Civic นะคะนี่เลยนะคะ เป็นโครเมียมนะสัญลักษณ์ Honda อยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถนะคะ ไฟหน้าเดี๋ยวเอาไปขัดเดี๋ยวเอาไปทำความสะอาดให้นะคะพี่ๆคะน้องเพิ่งเอ่อเพิ่งเข้ามานะ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดแต่ให้มาดูกันเลยว่ารถสภาพเพิ่งเข้าสภาพสวยแบบไหนนะคะ นี่เลยนะคะ น้องเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะนี่ค่ะ สภาพตัวรถสวย เดี๋ยวเอาไปทำความสะอาดให้เดี๋ยวเอาไปขัดให้นะคะพี่พี่ขา อ่าเดี๋ยวเรามาดูภายในนะคะนี่เลยนะคะ ภายในก็สภาพปกติสภาพสวยนะคะ นี่ให้ดูกันแบบนิดๆหน่อยๆกันก่อนนะ ได้ในส่วนของเบาะหนังนะคะ สีแดงนะคะ เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นเบาะเดิมโรงงานเบาะเดิมป้ายแดงสภาพแบบนี้เลยนะคะอ่ะ มาค่ะพี่ๆนี่ ในส่วนของ control ด้านหน้านะคะพี่พี่ขานี่เลย control ด้านหน้านะ นี่พี่พี่ขา หน้าจอสัมผัสนะคะ หน้าจอสัมผัสนะจ๊ะกดใช้งานได้ปกติเลยนะคะ นี่ก็ไปเปลี่ยนหน้าจอมาใหม่เนี่ยเนี่ยอ่ะแล้วแอร์ออโต้นะพี่พี่เกียร์ออโต้มีปุ่ม eco mode นะคะ เบรกมือไฟฟ้านะคะอ่ะ ทุกอย่างสภาพสวยเดิมแท้แน่นอนนะคะพี่พี่ขาพวงมาลัย multifunction นะจ๊ะหน้าจอสัมผัสนะคะหน้าจอสัมผัสตรงนี้หน้าจอสัมผัสนะ พวงมาลัย multifunction นะจ๊ะ อ่า รถสภาพสวยเดิมนะคะ รับประกันรถของน้องฝนไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ นี่เบาะไม่มีรอยขาดนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วน้ำอ่ะ อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะพี่ๆอย่าเพิ่งตกใจนะ เป็นที่วางแก้วน้ำนะคะ พี่ๆตรงนี้เลยนะคะ วางแก้วน้ำได้นะคะ กุญแจอะไรก็ได้มานะคะ พี่ๆอ่ะ นี่ คันนี้สวย นี่ ใครที่หาอยู่นะคะ อย่ามัวแต่มองเดี๋ยวรถจะติดจองนะคะ ไม่ได้นะพี่ๆเดี๋ยวที่ใครที่แบบว่าเออหาซีวิกสีดำตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะ รีบตัดสินใจเลยนะ เดี๋ยวของน้องฝนคือจองออนไลน์กันแป๊บเดียวคุยลูกค้าแป๊บนึงก็จองกันแล้วนะคะ คือพี่ๆรีบจองกันนะ เดี๋ยวรถจะติดจองนะคะ ใครที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆขาสภาพตัวรถสวยตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ พี่ขาน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงสภาพแบบนี้เลยนะคะพี่ๆอ่ะ ด้านหน้าก็เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวแกะเป็นอาร์ตให้ดูนิดนึง เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะพี่ๆค่ะเม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะนี่ค่ะ นี่นี่อ่า เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะ รับประกันรถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนจ้ะพี่ๆค่ะมั่นใจได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอาไปทำความสะอาดให้เดี๋ยวมันก็สวยนะคะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันสักนิดนึงนะคะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะ ได้ในส่วนของเบาะหนังสีแดงนะคะ เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นนะจ๊ะสภาพเบาะสวยงาม ก็คือมันตัดกับตัวรถอะพี่ๆน้องฝนว่าตัวรถสีดำเบาะภายในสีแดงนะคะ เบาะก็สภาพสวยนะคะพี่ๆขากว้างขวางนะ กว้างขวางนั่งได้สามคนนะคะสามคนสี่คนก็นั่งได้นะคะ นี่เลยสภาพตัวรถแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขามั่นใจได้นะคะ ออกไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวแกะเม็ดอาร์ตให้ดูสักนิดนึง เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะพี่พี่ขาเม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะ รับประกันรถของน้องฝนไม่มีชนมาอย่างแน่นอน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะพี่พี่ขาอ่า ให้ดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถกันเลยนะคะ อยากได้รถแบบไหนสเปคอะไรก็สอบถามได้นะคะ ด้านหลังก็นี่เลย Honda สัญลักษณ์อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วย Civic i เครื่องเป็นเครื่อง i VTEC นะคะ มีเซ็นเซอร์มาให้สองจุดนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายใน ข้างหลังกว้างขวางนะคะพี่พี่ขาภายในข้างหลังกว้างขวางนะคะ อุปกรณ์เลยมีมาให้ครบไหมอุปกรณ์อะไรก็มีมาให้ครบนะคะ แม่ลงแม่แรงต่างๆนะคะ พี่พี่ขานี่แผ่นกันความร้อนก็ยังคงสภาพสวยเดิมนะคะ นี่เลยนะคะ อ่ะ ตัวนองตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ พี่พี่ขานี่ค่ะ สภาพยังคงสวยงามนะคะ พี่พี่ขา ไม่มีร่องไม่มีรอยไม่มีการชนหลังมาอย่างแน่นอนนะคะ พี่ๆคนไหนที่หาอยู่นะสำหรับเจ้า Civic สีดำหรือว่ารถสีดำนะคะ วันนี้จัดมาให้แล้วนะคะ พี่ๆขาเอาเดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์ตตรงนี้สักนิดหนึ่ง อ่ะ นี่ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะพี่พี่ค่ะเม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะจ๊ะรับประกันรถของน้ำฝนสภาพสวยเดิมแท้แน่นอนนะคะ ภายในนะคะนี่ฝั่งนี้ก็สภาพสวยอ่ะเดี๋ยวเข้ามาให้ดูข้างในนี่พี่พี่เห็นไหมเอ่ย ก็คือฝนเคยใช้ Civic นะพี่ฝนบอกเลยว่าเออมันแบบขับ <laughs> ก็คือซิ่งอะซิ่งได้แรงมาก ไม่ต้องกลัวรถจะโคลงเคลงก็คือเวลาเข้าโค้งเข้าโค้งอะไรแล้วก็คือสวยงามพระรามแปดก็คือขับเร็วได้นะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ พี่ๆขาไม่ไม่ผิดหวังแน่ ใครได้ขับ Civic ไม่ผิดหวังแน่เพราะฝนก็ใช้ Civic ฝนก็ใช้อยู่อยู่นะ ฝนใช้ Civic อยู่นะพี่ๆขาไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะเผื่อใครที่หาเอาไปใช้อยู่นะ สภาพสวยแท้แน่นอนนะคะ นี่ ตรงนี้ก็มีอันนี้มาให้เขาเรียกที่แขวนของ <laughs> ที่แขวนของมาให้เรียบร้อยนะคะ เออ ตอบโจทย์มากใครที่หาอยู่แล้วจะพี่ๆใครที่หาอยู่ตอบโจทย์เลยจ้าแม่แม่พี่ๆทั้งหลาย สวยภายในสวยเป็นสีดำเอ้ยเป็นสีแดงข้างเอ่อข้างนอกสีดำนะคะ สวยสภาพสวยนะ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะน็อตเดิมแท้แน่นอนค่ะพี่ๆขานี่เลยนะคะ ไม่มีการชนไม่มีการเปลี่ยนแผงประตูมานะคะ สภาพเดิมนะคะพี่ๆรถสวยสภาพเดิมนะคะ เพดงเพดานไม่มีรอยยันรอยเจิมนะคะ เพดานเดิมนะคะ นี่เลยสภาพแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ นี่ ถ้ามีรอยตรงไหนนะคะฝนก็จะแจ้งให้ทราบนะคะ แต่ถ้าไม่มีรอยน้องฝนก็ บอกตามตรงได้เลยนะคะพี่ๆกระเป๋าจิงโจ้อะไรก็มีมาให้ครบนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างนะคะพี่ๆขา อ่ะนี่ค่ะ นี่ คันนี้นะคะมาในส่วนของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อน นี่ เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม push start ตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อ่า ดูเลยเลยดูได้เลยนะคะ นี่ ไมล์แสนสอง อ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ เสียงเพลงดังฟังชัดลดเพลงหน่อย อ่ะ เสียงเดงเสียงเพลงดังฟังชัดนะคะ หน้าจอสัมผัสนะคะ นี่ค่ะ อ่าเลขไมล์อะไรก็มีครบนะคะ นี่ อ่ะ สภาพสวย Google Chrome อ่ะ ดู จี พี เอส อะไรก็ได้นะคะ พี่พี่ขานี่ เปิดหนังฟังเพลงดูออนไลน์ YouTube อะไรได้หมดเลยนะคะ แค่เชื่อมต่อ Wi-Fi ไม่มีอินเทอร์เน็ต แค่เชื่อมต่อ Wi-Fi กับในโทรศัพท์พี่ๆ ก็สามารถ อ่ะ กดใช้งานได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ กดใช้งานได้เลยนะคะ สัมผัสไวมาก สวยมากพี่ๆ นี่ค่ะ อ่ะ ดู YouTube Facebook อู้ทุกอย่างก็คือ สภาพสวยเดิม มีลูกเล่นเยอะ ใครได้คันนี้ไปก็คือตอบโจทย์เลยอ่ะพี่ๆ ใครได้คันนี้ไปตอบโจทย์มากๆนะคะ แอร์อะไรก็เย็นฉ่ำสภาพคือปกติสภาพสวยนะคะ อ่าอ๋อ นี่มันปรับแอร์มันขึ้นด้วย โห อย่างชอบ นี่ นี่ เออ ปรับแอร์อะไรได้ครบหมดเลยนะคะพี่ๆค่ะอ่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะพี่ๆ นี่ เครื่องเสียงวิทยุอะไรก็สภาพปกตินะคะ นี่ค่ะ อ่า พี่ๆ ภายในสวยเรียบหรูดูดีนะคะ สภาพสวยนะคะพี่ๆ อ่ะ ใครที่หาอยู่นะคะสำหรับเจ้า Civic นะคะ ใครที่หาอยู่นะก็สามารถสอบถามน้องฝนได้นี่ที่แผงประตูก็มีเอ่อลูกเล่นดีไซน์ให้เล่นเยอะนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะสำหรับเจ้า Honda Civic นะคะ หนึ่งจุดแปด อี คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ ก็สามารถสอบถามได้นะคะ ติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดบ้านเขียวได้นะคะ ใครที่สนใจก็ทักมาได้เลยค่ะ